สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ ช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นพี่อ้อยจะทำแบบพวกคลิปรีวิว ก่อนนะคะ เพราะว่า เท่า <laughs> ที่รู้ๆเนาะพี่อ้อยพูดบ่อยๆเดี๋ยวน้องๆก็จะเบื่อกันเนาะ ก็ อันนี้นะคะเป็นของที่พี่อ้อยสั่งมานะคะ แล้วก็เป็นของที่พี่อ้อยคิดว่าราคาถูกนะคะ ถูกแล้วก็สั่งมาจาก เว็บดังนะคะ เว็บดังเนาะ ก็ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไป บอกว่าพี่อ้อยสั่งมาจากไหน ใต้คลิปนะคะ อันนี้พี่อ้อย ตัดเอาไว้แล้วเนาะว่ามัน ไม่ถนัดก็ต้องทำไปก่อน อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะ กว้าง 40 นะคะ หน้ากว้างนะ 40 ความยาว 61 นะคะ เท่าที่จำได้เนาะ เพราะว่าตอนสั่งเขาจะบอกอยู่ว่า อะไรเท่าไหร่นะคะ พี่อ้อยจะเอามาเอาไว้ทำงานนะคะสำหรับวางมือถือเวลาพี่อ้อย อันนี้นะคะเป็นหน้าสีฟ้าเนาะ จะเห็นไม่เต็มหน้า เพราะว่าพี่อ้อยไม่ตั้งกล้องสูงนะคะ แล้วก็ตัวขา เขาจะประมาณนี้แหละค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่อ้อยสั่งมา สักครู่นะ พี่อ้อยจะขยับกล้อง เนี่ยค่ะ พี่อ้อยแกะออกมาแล้วเนาะ แต่เมื่อกี้นี้หยุดกล้องเอาไว้เนาะหันไปหยิบของลืม โต๊ะตัวนี้นะคะ ราคา 159 บาท พี่อ้อยสั่งมาจาก เว็บ นะคะ จากเว็บไซต์เนาะก็ ถ้าเราใช้งานเองมันก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าถ้าเราเด็กๆเราก็ระวังเด็กๆหน่อย มันก็จะมีบ้างความที่บอกถ้าบอกว่าคมมันก็คมในระดับหนึ่งสำหรับมือเด็กที่อ่อนๆนิ่มๆนะคะ แต่ถ้าเราเป็นแบบมือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็โต๊ะตัวนี้เมื่อกี้พี่อ้อยแกะออกจากกล่องนะ พอดีหยุดกล้องเนาะ ก็พับเก็บนะคะ เวลาไปไหนมาไหนนะคะเขาก็มีที่หิ้ว เขาจะมีที่หิ้วให้เราหิ้วไปทำงาน เพราะว่าตัวนี้พี่อ้อยสั่งมา พี่อ้อยจะ เอามาไว้ <laughs> วางโทรศัพท์เนาะ เวลาพี่อ้อยทำงาน เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับ ที่อื่นเขา อันนี้พี่อ้อยจะ เอามาไว้วางมือถือเวลาพี่อ้อยดูคลิปนะคะ เวลาพี่อ้อยดูคลิปหรือนั่งเล่น มือถือแต่ในแต่ละวันเนาะเพราะว่า คนทำช่องก็รู้อยู่เนาะว่าทุกคนจะต้องใช้มือถือนะคะ แล้วก็ต้องมีที่เป็นส่วนตัว เพราะว่าที่บ้านนะคะ จะเห็นว่าที่บ้านเนี้ยพี่อ้อย ไม่ได้วางโต๊ะใหญ่อะไรนะคะ เพราะว่ามันจะมีโต๊ะทานข้าวโซฟา โต๊ะหนึ่ง โต๊ะเดียวนะคะ ที่เอาไว้มุมนั้นเนาะเวลานั่น เพราะว่า พื้นที่ทั้งหมดจะให้หลานนะคะ ให้หลานก็จะใส่เป็นเบาะแบบนี้ นะคะ ใส่เป็นเบาะแบบนี้สำหรับหลานเนาะเพราะว่าหลานซนเวลาเขาเล่นเวลาเขาอะไรเนี่ยเขาจะได้ไม่เจ็บไม่อะไรเนาะก็ คลิปนี้นะคะ พี่อ้อยก็รีวิวไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงชื่อของเว็บตัวนี้นะคะ ว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนเนาะช่วงนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นนะคะ ราคาก็โอเคมากเลย เพราะว่าเราคิดว่าเราเอาไว้ใช้งานเนาะไปไหนมาไหน เราไปนั่งหลังบ้านนั่งในสวนอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถยกโต๊ะตัวนี้ไปได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะขอบคุณค่ะ